พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมขึ้นมาเป็น ธรรมมหาสมบัติ แจกจ่ายสอนโลกได้ทั้งสามโลกคือกามโลกรูปโลกอรูปโลก กระจายไปให้สัตว์โลกทั้งหลายได้รับความสงบร่มเย็นมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้คือ ธรรมมหาสมบัติของพระพุทธเจ้านั่นแหละที่ให้ความสุขแก่โลก เงินทองเข้าของนี่เป็นสิ่งที่ นำมาแจกจ่ายใช้สอยอยู่ใต้อำนาจของธรรมที่จะบงการจับจ่ายใช้สอยหรือเก็บรักษาไว้ใน ฐานะเช่นไรกิจการเช่นไรเพียงเท่านั้น ถ้าหากไม่มีธรรมแล้วสมบัติเหล่านี้ก็เป็นดาบสองคม ฟันก็ได้ ฟันหัวเจ้าของก็ได้ฟันฟักโมมา กินก็ได้นี่ สมบัติเหล่านี้จึงเป็นของที่ไม่แน่นอนนัก จึงไม่ควรที่จะสนใจสิ่งนี้ให้หนักยิ่งกว่าธรรมสมบัติเข้าสู่ใจ